ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ถาวรแสดงความนับถือสุธรรมเผยลับในห้องประชุมปชป.เคาะร่วมรัฐบาลต่อ สิบเก้า ต่อ เจ็ด เสียง ถาวรแสดงความนับถือสุธรรมเผยลับในห้องประชุมปชป.เคาะร่วมรัฐบาลต่อ สิบเก้า ต่อ เจ็ด เสียง สืบเนื่องมาจากวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมกรรมการบริหารพรรค โดยผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามว่ายังอยู่ต่อใช่หรือไม่ นายเฉลิมชัยก็บอกให้รอแถลงการ ถือว่าชัดเจนที่สุดแล้ว ส่วนกระแสข่าวที่มีการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีนั้นขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยต่อรองเรื่องตำแหน่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาคุยกันก็คือให้มาแสดงความคิดเห็นตนเองต่อหน้าอย่างไรลับหลังก็อย่างนั้น เมื่อถามว่าจะเพิ่มความขัดแย้งภายในพรรคอีกหรือไม่ นายเฉลิมชัยก็ยิ้มแล้วก็ตอบทันทีว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยขัดแย้งด้วยเหรอ ด้านของนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยภายหลังจากการประชุมกรรมการบริหารพรรคว่าขอให้รอแถลงการจากหัวหน้าพรรคพร้อมระบุว่าถือเป็นมติร่วม ผู้สื่อข่าวจึงถามต่อไปว่าแล้วมีข้อแม้หรือไม่ ซึ่งนายเดชอิศก็ตอบว่าอยู่ที่หัวหน้าพรรคทำให้ผู้สื่อข่าวหยอกล้อว่าท่านมทสองก่อนถามต่อไปว่าหากยังร่วมรัฐบาลอยู่ไม่กลัวกระแสต่อต้านหรือนายเดชอิศก็ระบุว่าก็ต้องว่ากันด้วยเหตุด้วยผล แค่คนไทยรู้ว่าตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนไม่ใช่ทีมเดียวกันก็ไล่บี้กันแล้ว ที่เหลือคนไทยต้องรักกันและสู้ร่วมกันสำหรับกระแสที่เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกก็ต้องไปถามนายกรัฐมนตรีในส่วนเราเป็นพรรคเล็ก ส่วนกระแสข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้สัดส่วนกระทรวงเพิ่มขึ้นนั้นยังไม่ทราบแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้คนไทยรักกัน เรามาสู้ด้วยกัน ทหารกับรัฐบาลก็มาจับมือร่วมกันเดินไปข้างหน้า พร้อมย้ำว่ามั่นใจว่าจะเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันได้ ต้องสร้างผลงานให้กับประชาชน เมื่อถามว่ามติของที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคเป็นเอกฉันท์แล้วหรือไม่ ว่าจะอยู่ร่วมรัฐบาลต่อนายเดชอิศตอบว่าใช่ครับ แต่ว่าเงื่อนไขต่างๆขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรคเป็นผู้พูดคุย ขณะที่นต.สุธรรมระหงได้ลงนามจากหนังสือลาออกจากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีผลวันนี้และจะนำมายื่นต่อเลขาธิการพรรคในวันพรุ่งนี้แต่ยังคงเป็นสมาชิกพรรคอยู่และไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆและได้เรียนหัวหน้าพรรคว่าตนเป็นผู้เสนอให้ถอนตัวในเมื่อไม่ถอนตัวก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยตนเองจะอยู่ในตำแหน่งที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้แต่งตั้งไม่ได้ส่วนรองหัวหน้าท่านอื่นๆไม่แน่ใจช่วงนี้ไม่อยากทำให้พรรคกระทบกระเทือนมีรายงานว่ามติที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคคะแนนเสียง สิบเก้าต่อ เจ็ด เสียงเห็นชอบให้พรรคประชาธิปัตย์อยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปอย่างไรก็ตามมีรายงานว่ากรณีที่เกิดขึ้นรองหัวหน้าพรรคอย่างน้อย สาม คนในที่ประชุมระบุต่อว่าต่อไปอาจจะทบทวนบทบาทของตนเองต่อพรรคแต่ถึงอย่างไรก็ตามทางด้านของนายถาวรเสนเนียมอดีตรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวมีรายละเอียดบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกแปด มีการประชุมพรรคประชาธิปัตย์เพื่อพิจารณาเรื่องการร่วมรัฐบาลต่อหรือไม่ผมถาวรเสนเนียมได้รับทราบว่าท่านเลขาสุธรรมระหงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้เสนอญัตติให้ปชป.ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแต่ปรากฏว่าท่านเลขาสุธรรมแพ้มตินี้คือปชป.มีมติร่วมรัฐบาลต่อ ท่านเลขาสุธรรมจึงแสดงความรับผิดชอบประกาศลาออกจากเลขานุการในห้องประชุมทันทีแล้ววันนี้ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด ท่านสุธรรมก็ได้ไปยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีแล้วขอชื่นชมในจุดยืนอุดมการณ์ของท่านสุธรรมระหงไว้ณโอกาสนี้ครับและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ